ได้เงินสมทบ นะครับเป็นรายเดือนนะครับ เมื่ออายุประมาณ ห้าสิบสี่ ปี หก เดือนเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า แล้วกันนะครับจะได้รับอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะอ่านะครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับพอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะครับสอบถามว่านะครับ เราจะเช็คประกันสังคมได้ไงว่านะครับ เมื่อเราแก่อายุแล้วเนี่ยเราจะได้เงินเดือนละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป คำนวณกันคร่าวๆนะครับ เช็คกันคร่าวๆว่าเราสามารถคำนวณได้อย่างไรนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปที่ ถ้าสำหรับ ที่เป็น Android นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ หลังจากเข้าไปที่ Play Store แล้วนะครับ เราก็เข้าไปพิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เลยนะครับว่าเป็น เอส เอส โอ นะครับ อ่า เอส เอส โอ ประกันสังคมแล้วก็กด เข้ามาเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เราเราเลื่อนดูนะครับ ก็จะเป็นอันที่สองนะครับ นี่นี่นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับอ่ะผมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วครับ ก็จะมีแอปขึ้นมา แอปขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ นี่เป็นแอปเป็นเป็นแอปตัวนี้เลยนะ อ่าเพราะงั้นแอปตัวนี้ปุ๊บเราก็ทำการกดครับ กดเข้าไป อ่ากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับของ ผู้ประกันตนนะครับ ในประกันสังคมนะครับ อยู่นะครับใส่รหัสก่อนนะครับ อ่าคราวนี้นะครับ หลังจากที่เรา กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะบอกนะครับว่า แต่ละคนนะครับ ส่ง ชื่ออะไรนะครับ เป็นอยู่มาตราอะไรมาตราสามสิบสามนะครับ ก็ มีส่งไปแล้วทั้งหมดกี่งวดนะครับ แล้วก็มีเงินสะสมอยู่แล้วเท่าไหร่นะครับ มีสิทธิทางทันตกรรมคงเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกแล้วก็มีสถาน พยาบาลอยู่ที่อยู่ที่ไหนนะครับ สถานพยาบาลที่เรา ลงทะเบียนไว้อยู่ที่ไหนนะครับ ของประกันสังคม นะคราวนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า ประกันสังคมของเรานั้นนะครับ เมื่อเราเกษียณแล้วเนี่ยจะได้ บำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ดูด้านล่างนะครับเนี่ย ท่านใดที่ส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ก็จะมี ระบุไว้ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับระบุไว้เลยว่าเป็น สิทธิบำนาญนะครับบำนาญคือการจ่ายเป็นรายเดือนนั่นเองนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า เราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละเดือนเราได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าคือส่งอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับนะครับ ได้ได้บำนาญ อยู่ที่อ่าเดือนละเท่าไหร่นะครับ เราก็เข้าไปเนี่ยด้านมุมซ้ายด้านบนนะครับ จะเป็นรูปอ่า สี่เหลี่ยมนะครับตารางของฮอตอยู่นะครับ เรากดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมาอ่าครับดูเลยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ ทดลองสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ทดลองสิทธิ์นะครับ ว่าเงินชราภาพสะสมนั้นที่วงเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนั้น เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะทดลองเช็คดูนะครับ นี่นะครับเขาจะแจ้งมาเลยนะครับเนาะว่า คุณมีเงินสมทบสมแล้วนะครับ สมทบแล้วสองร้อยสิบเอ็ดงวดนะครับ แล้วก็เงินที่ได้รับนั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือสมมติเกษียณอายุห้าสิบห้าปีนะครับ ก็จะได้ นะครับ เงิน บำนาญนะครับ เดือนละ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่านะครับ ถ้าสมมุติ สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดอีกประมาณอ่ากี่ปีสามสิบเจ็ดก็ประมาณอีกเอ่อยี่สิบแปดปีนะครับยี่สิบแปดปี อ่าไม่ใช่ยี่สิบแปดนะครับสิบแปดปีนะครับสิบแปดปีผมจะเกษียณนะครับเกษียณสิบแปดปีนะครับอีกสิบแปดปีเดี๋ยวผมจะดีดตัวเลขให้ดูก่อนนะครับอีกสิบแปดปีนะครับ สิบแปดปีก็ สิบแปดนะครับคูณ สิบสองนะครับสิบแปดคูณสิบสองนะครับเท่ากับสองร้อยสิบหก งวดนะครับอ่าอันนี้เราก็ไปเลื่อนกลับไปดูนะครับเราจะเพิ่มอีกสองร้อยสิบหกงวดเลื่อนไปครับ อ่าสองร้อยสิบหกงวดนะครับ อ่า เสร็จปั๊บนะครับเราก็มาดูนะครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้น ได้รับนะครับเงินสมทบนะครับเพิ่มอีกนะครับส่งแล้วนะครับเป็นรวมแล้วสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดงวด นะสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดงวดเนี่ยนะครับจะได้เงินสมทบ นะครับเป็นรายเดือนนะครับเมื่ออายุประมาณห้าสิบสี่ปีหกเดือนเนี่ยประมาณห้าสิบห้าแล้วกันนะครับจะได้รับอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคำนวณนะครับว่าเราจะได้เงินบำนาญเดือนละเท่าไหร่นะครับเมื่อเราเกษียณที่อายุห้าสิบห้าปีนะครับที่เราส่งมานั่นเองนะครับโอเคนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ อ่าที่จะดาวน์โหลดแอปมานะครับแล้วก็มาทดลองว่านะครับ เรานั้นนะครับเมื่อตอนเกษียณอายุเราจะได้เงินประกันสังคมอยู่เดือนละเท่าไหร่นะครับเงินบำนาญเดือนละเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่ส่ง ประกันสังคมมาแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบงวดนะครับเนาะอ่านะครับก็ยังไงก็ ลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับลองเล่นดูนะครับก็เผื่อจะได้มีการวางแผนการเงินในอนาคตนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ